สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับผมป๋าเขิ่งเซิ้งแซบครับ มื้อนี้บ่ได้มาเว้านิทานก่อน มาเมื่อวานผมหาปลาได้ ปลาเข็งมันบืนมาในคลอง นี่ผมย่างสุกแล้วนี่ สิมาแกะกินครับ กินกับข้าว กินซื่อก็ได้ครับ ตอนแรกว่าสิเอาไปกินแกล้มเหล้าแล้ว แต่เข้าพรรษา ก็คือสิส่งสิบ่ได้แกล้มแล้วเหล้า กินในดอกกับข้าวเอา ปลาเข็งตัวบักใหญ่ครับ คลุกเกลือแล้วก็ปิ้ง ว่าสิปิ้งหลายกว่านี้อยู่ แต่ว่ามันเต็มหีบ หีบมันมีส่ำนี้ กินครับ อันนี้ครับ เฮาก็ตักข้าวก่อนครับ ข้าวฮ้อนๆ ตักมันพูนจานโลด กินบ่หมดค่อยว่ากัน ก่อนสิกินก็กินน้ำกระชาย ผมต้มน้ำกระชายขาว ใส่น้ำมะนาว ใส่ โอ้ หลายอย่าง สมุนไพรบ้านๆ น้ำมันสิออกสีใสๆ แดงๆ ฮ้อนๆ รสชาติไล่โควิดครับ รสชาติดี ฮ้อน ลองมึงตัวใหม่ ตัวใหญ่ๆ เลยครับ นี่ แกะก้างมันออกก่อน หักหัว ปั๊บ โอ้ย มีไข่พร้อมครับนี่ ก้างมันออก ก้างมันออก นี่ไข่ วางใส่ไข่ แกะเอาเนื้อมันครับ นี่เนื้อมันสิแซ่บๆ ขาวๆ สุก เนื้อมันสิงาม แกะแต่เนื้อมัน สิติดแหน่จักหน่อย มันเย็นแล้วครับ ผมย่างมา ผมสิมาเฮ็ดมันก็เย็นเติบ แกะเอาแต่ตอนมันนี่ เนื้อมัน นี่ครับ หนึ่งตัว โอ้ ไข่มาตัวโตเลยว่ะ ปลาเข็งมีแต่ตัวไข่ครับ ลอกเอาก้างมันออก ไข่เต็มท้องเอเลี่ยนี่ นี่ไข่ครับ ไข่ปลา ไข่ปลาเข็ง เนื้อมัน น้ำปลาครับ ย้อยๆ จักหน่อย บ่มีน้ำจิ้ม เอา ยัดโลด ไข่ปลา อยากกินเผ็ดก็บักพริกอ่ะ ก้างกับหนังมันเนี่ย เอาไปให้ลูกน้องครับ เลี้ยงหมาไว้หลายอยู่ ไข่ ปลาเข็งธรรมชาติมันก็แซบ เหมือนปลาเข็งเลี้ยงมันขึ้นในคลองครับ คลองหน้าบ้าน ฝนตกเมื่อวานมืดมื้อ ยามวันยามคืน บัดนี้ข้างคลองก็มี อยู่หน้าบ้านผม ปลามันก็บืนขึ้น ผมก็ย่างไปพ้อ ตรงไม้เนี่ยไข่เต็มท้องนี่แหละครับ ไข่ปลา นี่ครับ ไข่ปลา กำลังหิวข้าว คำใหญ่แล้วมันแซ่บ ไข่ปลาเข็ง กินแต่ปลานี่แหละครับ กับข้าวซื่อๆ นี่แหละ กับน้ำปลา ใช่เหรอ บักพริกหน่วย ข้าวเหนียวบ่มี บ่ได้กินข้าวเหนียวหรอก อยู่บ้านผมมีแต่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวแซ่บ ซุมหนังทุกกลางให้ลูกน้อง ครับ หักคอมันออก ไข่อีกแล้วครับ โอ้ ปลาแม่ไข่ช่วงนี้ ไข่เต็มท้องเลย กินแต่ไข่ปลานี่ก็อิ่มแล้วครับ ไข่คือเก่าครับ มีไข่อีก ลูกน้องมันเห่าหยัง แกะกินไข่มันก่อน มันมีตำบักหุ่งคือสิแซ่บ ทั่วเลย ไข่ปลา สุดยอดครับ กินหนังมันก็ได้ แกะเนี่ยบ่แกะเนี่ย บ่เป็นหยังดอก ผมบ่มีกลาง บรรยากาศเสียงหมาเห่า โอ้ย แค่นี้ก็นะครับ วันหน้าพ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ป๋าเขิ่งเซิ้งแซบครับ สวัสดีครับ